จาก อี พี ที่ สาม นะครับ กล้อง ZV-E สิบ Mark ทู ยิงแฟลชก็มีคนสงสัยว่าเราจะสามารถใช้ค่า F ที่มันน้อยๆได้หรือเปล่า เพราะว่าข้อจำกัดของ ZV-E สิบ Mark ทู คือเมื่อคุณเสียบแฟลชเข้าไปแล้ว speed shutter ที่เร็วสุดที่มันทำได้อยู่ที่ หนึ่งต่อ สามสิบ เท่านั้นเอง แล้วถ้าเราอยากได้รูรับแสงกว้างๆ หรือค่า F น้อยๆ เพื่อจะได้เบลอหลังได้เยอะๆ เราจะสามารถทำอะไรได้อีกคำตอบสำหรับกล้องตัวนี้ในการยิงแฟลชก็คือติดตัว เอ็น ดี Filter ตัวนี้เข้าไป หรือคุณจะใช้เป็น Variable เอ็น ดี Filter แบบนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเป็น Variable เอ็น ดี Filter คุณจะสามารถปรับความมืดสว่างได้อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ส่วนตัว เอ็น ดี ปกติจะไม่สามารถปรับความมืดสว่างได้ แต่ต้องใส่เป็นเบอร์เบอร์ไป แค่ติด เอ็น ดี เข้าไป คุณก็จะสามารถใช้รูรับแสงกว้างๆเบลอหลังได้เยอะๆแล้ว เอ็น ดี และ Variable เอ็น ดี Filter ตัวที่ผมใช้นะครับ มันเป็นของ เอช แอนด์ วาย รุ่น Evo ถ้าคุณสนใจทักถามแอดมินได้ เรามาทบทวนจาก อี พี ที่แล้วกันนะครับ เริ่มต้นนี้คุณปิดแฟลชก่อน กด เอฟ เอ็น เข้าไป เปลี่ยนจากโหมด P หรือโหมดอะไรก็แล้วแต่เป็นโหมด M กดขวาตั้ง ไอ เอส โอ เป็น ไอ เอส โอ ร้อย ปรับ speed shutter เป็น หนึ่งต่อ สามสิบ ปรับค่า F เป็น F หนึ่งจุดสี่ มันจะขาวจั๊วเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน white balance กด เอฟ เอ็น เปลี่ยน Auto White Balance ให้กลายเป็น White Balance Flash ตอนนี้มันสว่างมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ นี่แหละเราจะติดตัว เอ็น ดี หรือ Variable เอ็น ดี Filter เข้าไป แล้วผมก็บิดไปที่ความสว่างน้อยที่สุดนะฮะ แต่ต้องไม่ไปถึง max นะครับ เพราะถ้าไปถึง max มันจะเกิด X cross สำหรับ Variable เอ็น ดี Filter X cross เป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บ มันจะเป็นตัว X ครับ ให้เราปรับไปที่แค่เลข ห้า ของมันก็พอนะครับ แล้วมาดูความมืดสว่างว่ามันพอหรือเปล่า อ่า ผมมองว่าเลข ห้า ไม่พอ ทีนี้ถ้า Variable เอ็น ดี Filter ความมืดมันไม่ได้อย่างที่คุณอยากได้ทำยังไงคำตอบคือติด เอ็น ดี แผ่นตัวนี้เข้าไป เสริมเข้าไปอีกครับ อีกชั้นหนึ่ง ผมจะติด เอ็น ดี แปด ซึ่งเป็น เอ็น ดี ตัวที่มืดน้อยที่สุดในชุดนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณซื้อชุด เอ็น ดี ที่มันเป็น เอ็น ดี Fix แบบนี้ คุณจะได้ เอ็น ดี มาทั้งหมด สาม ตัว คือ เอ็น ดี แปด เอ็น ดี สิบหก และ เอ็น ดี สามสิบสอง กรณีที่ผมใช้ Variable เอ็น ดี Filter แบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันยังมืดไม่พอ ผมจะติด เอ็น ดี แปด เข้าไป เพื่อช่วยให้มันเพิ่มความมืดไปอีกนิดนึง แล้วค่อยมาจูน Variable เอ็น ดี Filter อีกหน่อย อาจจะปรับเหลือ สี่ ก็ได้ เอช เอ็ม ไอ Evo คือมันเป็นแม่เหล็กครับ ติดเข้าไปเลย แล้วผมก็มาดูความมืดสว่างนะครับ โอเค มันมืดไป ผมก็มาปรับความมืดสว่างนะครับ จากเดิมที่มันอยู่ที่ ห้า ปรับเหลือ สี่ หรือ สาม อ่ะลองดูที่ สาม ก่อนแบบนี้นะ แล้วก็ส่องไป โอเค ความมืดสว่างเป็นอย่างที่ผมอยากได้แล้ว เปิดแฟลชขึ้นมา ผมเข้าไปเซตแฟลชกดเมนู ไปที่เมนู exposure slash color กดขวาเข้าไป ไปที่เบอร์ สี่ flash กดขวาเข้าไป ไปที่ external flash set กดขวาเข้าไป ไปที่ external flash firing set กดขวาเข้าไป Flash Control Mode เลือกเป็น ที ที แอล Zoom เลือกเป็น Auto High Speed Sync เลือกเป็น Off และ Flash Comp เลือกเป็นบวกหนึ่งนะครับ เพราะมันจะได้ถูกใจ Gen Z แบบนี้ครับ เราเริ่มถ่ายจริงจังกันดีกว่า ลองหันไปทางถนนดูสู้แสง เต็มตัวเต็มตัว
ได้
อันนี้ก็คือเติมแสงเข้าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะไปถ่ายแสงตรงไหน และความมืดสว่างของฉากหลัง คุณสามารถปรับได้ที่ Variable เอ็น ดี Filter ถ้าคุณอยากให้มันสว่างมากขึ้นใสมากขึ้น บิดเป็น สาม ก็ได้ มาลองดูแบบ สาม อันนี้ผมบิด Variable เอ็น ดี Filter เข้าไปนะฮะ แต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม สังเกตว่าฉากหลังอ่ะจะสว่างขึ้นมาแบบชัดเจนมาก จากที่มันทึมๆ เพราะงั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพแสงแล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในการดีไซน์ฉากของเรานะครับ ตรงนี้ผมว่า สี่กำลังดี เพราะว่าข้างหลังมันว้าไปหน่อย สี่กำลังดีไหม
อุ้ยสวย
เออสี่กำลังดี แต่ถ้าเกิดหันไปทางถนนตรงนู้นน่ะ ผมว่า สาม บิด Variable เอ็น ดี Filter เป็น สาม นะครับ แล้วก็ลองถ่ายดู อันนี้บิด Variable เอ็น ดี เป็น สาม ภาพใสขึ้นเลยเห็นไหม เนี่ยมันแล้วแต่มุมและแสงฉากหลัง คุณก็ปรับที่ Variable เอ็น ดี Filter อย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องปรับที่อื่นเลย ภาพใส ๆ เลย อันนี้ก็คือเติมแฟลชเข้าไปแล้วก็ปรับฉากหลังให้สว่างกำลังพอดี ด้วยการบิดที่ตัว Variable เอ็น ดี Filter ตัวนี้นะครับ ระหว่าง สาม กับ สี่ นะฮะ แค่หันไปหันมาเนี่ย ผมคุมแค่นี้เลย สาม กับ สี่ ส่วนตรงนี้ผมมาอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มีความเป็นกราฟฟิตี้ ผมก็เลยถอดตัว เอ็น ดี Fix ให้เหลือแค่ Variable เอ็น ดี Filter
พอเปลี่ยนสถานที่คุณก็ต้องปรับความมืดสว่างของฉากหลังใหม่ด้วยนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการเดิมเลย
ปิดแฟลชเรียบร้อย setting เหมือนเดิม ไอ เอส โอ ร้อย เอฟ หนึ่งจุดสี่ Speed Shutter หนึ่งต่อ สามสิบ นะครับ เบอร์ ห้า แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วผมก็เปิดแฟลช แฟลชยัง setting เหมือนเดิมนะครับ ชดเชยบวก หนึ่ง ลองยิง test ให้ดูก่อนหนึ่งช็อต ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คือเบลอหลังได้สบายๆครับ ทุกคนถ่ายเต็มตัว Medium shot สวย close up ภาพที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ ก็คือยิงแฟลชให้หน้าสว่างๆไปนะครับ ซึ่งเราสามารถไปปรับแก้ไข white balance นะครับทำภาพใน Lightroom นะฮะ และนี่ก็คือภาพที่ผมแต่งนู่นนี่นั่นนะครับใน Lightroom ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ แลฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป ใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada แล้วช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ และที่สำคัญทักไลน์มีส่วนลดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ